นะคะเราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่บริเวณสถานที่โดยรอบนี้ได้
ให้น้องได้มีความรู้ค่ะว่าเยาวราชต้นกำเนิดเนี่ยเป็นมาอย่างไร แล้วก็ได้รู้ร้านขายของต่างๆ วิถีชีวิตของคนจีนสมัยก่อนว่าต้นกำเนิดมาจากที่ไหน แล้วก็ วิถีชีวิต ของคนเยาวราชเนี่ยเริ่มต้นยังไงค่ะ
ค่ะที่พาน้องติวเตอร์มาร่วมรายการในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากอะค่ะ คือติวเตอร์ค่ะไม่ค่อยได้มาวัด ไม่ค่อยได้มาเที่ยวที่ไหน วันนี้ก็ได้มารู้จักและได้มาเห็นมากราบหลวงพ่อทองคำนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเยาวราชสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่เคยพาน้องมาเหมือนกัน แต่ว่าพอจบจากรายการนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะพาลูกมาเที่ยวอะค่ะ ลูกก็จะได้แบบมีความรู้มากขึ้น แล้วลูกก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ที่มาวันนี้ค่ะ
สำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะน้องกระตังก็ได้เรียนรู้ ในส่วนของประวัติเยาวราช ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทั้งครอบครัวก็จะมาทานอาหารอยู่แล้วอาทิตย์ละ1วันที่นี่แต่ว่าวันนี้ก็จะได้รับรู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ น้องจะได้เอาไปปรับใช้ว่าเยาวราชที่เขามาทุกวันเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัชกาลไหนก็ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะ
วัฒนธรรมของชุมชน ไทยเชื้อสายจีนนะคะในเยาวราชรวมถึงประวัติเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะพระพุทธรูปทองคำที่ประดิษฐานอยู่ที่ชั้น 4 ของอาคารนะคะ สำหรับแหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับ นักเรียนนักศึกษานะคะอย่างเช่นน้องๆวัยอนุบาลนะคะก็ได้มาเรียนรู้ว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขามีความเป็นอยู่หรือวิถีชีวิตยังไงนะคะและทำไมคนจีนกับคนไทยถึงมีความแตกต่างกันหรือว่ามีส่วนที่คล้ายคลึงกันตรงไหนนะคะแล้วก็ความผูกพันระหว่างสองเชื้อสายเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกันยังไงอย่างเช่น คนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขา สามารถก่อร่างสร้างตัวจากเสือผืนหมอนใบจนเป็นเจ้าสัวทุกวันนี้ได้ยังไงหรือว่ามีคติธรรมประจำใจอะไรบ้างในการดำรงชีวิตอย่างเช่นความขยันความอดทนความกตัญญูนะคะน้องๆก็สามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นแบบอย่างนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะหรือการเรียนรู้นะคะ ในการดำเนินการ ในโรงเรียนนะคะหรือในชีวิตของครอบครัวนะคะ
และในที่สุดค่ะทั้ง 3 ครอบครัวนะคะ ก็สามารถค้นหาคำตอบค่ะ ในเรื่องของความเป็นมาของชุมชนชาวจีนได้มาที่เรียบร้อยแล้ว เย้และก็ได้โชว์ฝีมือนะคะ กับการออกแบบร้านค้าในฝันของหนูๆนะคะ ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้ค่ะทางเราก็มีของที่ระลึกพร้อมเงินสนับสนุนต่อยอดความฉลาดรอบด้าน จากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่ 180 มิลลิลิตรมอบให้ทั้ง 3 ครอบครัวเลย วันนี้พี่ออนมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะ เพียงแค่ส่ง SMS ค่ะ พิมพ์คำว่าโอวัลตินสมาร์ทเขียนชื่อและก็ที่อยู่นะคะ ส่งมาที่หมายเลข 4123302 ค่ะ ผู้โชคดี 2 ท่านนะคะ ที่ทีมงานไปเคาะประตูถึงที่บ้านของคุณค่ะ แล้วก็พบโอวัลตินสมาร์ทนะคะ ก็จะได้รับโอวัลตินสมาร์ทดื่มฟรี 1 ปีเลยค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะทุกๆ หมายเลขค่ะ ก็จะได้รับกระเป๋าเป้โอวัลตินสมาร์ทด้วยนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะร่วมสนุกนะคะ ส่งกันมาเยอะๆค่ะ และก็สามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ และวันนี้ค่ะหมดเวลาของ Kids on Site แล้วนะคะ วันจันทร์หน้าพี่ออนจะพาน้องๆ จากโรงเรียนอะไร ไปเรียนรู้ที่ไหนนะคะ ต้องรอติดตามชมให้ได้นะคะ รับรองว่าสนุกสนานและก็มีสาระอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณแม่และก็น้องๆทั้ง 3 ครอบครัวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะ วิทยากรของเรากับพี่สิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และก็ผู้ช่วยนักสำรวจของเราในวันนี้นะคะ กับคุณครูมาศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รวมไปถึงนะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ พระมหามณฑปวัดไตรมิตรค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะ หมดเวลาของพวกเราแล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ โอวัลตินสมาร์ท เย้